ไม่ได้ไม่ใช่จ้ะ
อย่าทำแบบนี้อีก
จ้ะ
เพลงตั้งมากมายทำไมไม่ร้อง
ชอบไง
ชอบไง
ชอบไม่ไม่ได้ชอบเพลง
ชอบใคร
คนร้อง
ไอ้ ไม่ได้กู กูจะตีหนามึงไม่ใช่หรอกไม่ได้จ้ะ
ผมนี่เข้าข้างพี่ตลอด
ไม่ใช่ ไม่ได้
รู้ว่าเขาจะมาหาพรุ่งนี้แล้วไง
ไม่รู้เลยจ้ะ
ไม่รู้ได้ไงก็เขาพูดอยู่ในไลฟ์สด
ไม่รู้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
ว่าวันนี้เขาไม่ได้มา
ดูจ้ะ
เออ
แต่เขาจะมาพรุ่งนี้
โอ้ยโอ้ยต้นไอ้ต้น
ไอ้หนู ทำไมมึงถึงทำกูอย่างนี้ เดี๋ยวกูไปได้นะกูจะกลับมาล้างแค้นมึงกูลาก่อน
ผมใครอะ
เฮ้ย อย่าเล่นอย่างนี้
ผมใครอะ
เอาไปอย่าไปเล่นอย่างนี้นะเป๊กไม่ใช่พรมเรา
ผมใครอะ
ไม่เป็นไร
พรมพี่เล็กคนรัก
ของจอมพลเขาให้แล้ว
เฮ้ยไปไหน มานี่มานี่
อย่าเล่นอย่างมันฉากเสี่ยงตายไม่เอา
พอแล้วหันหน้ามา
เออ
ได้
หันหน้ามาเร็วๆสิ
ได้ค่ะ หันมาเอง นับหวานถูถี่เสริมฝ่ายเปิดถูถี่ ยะ
ว้าว โอ้ยจังไร มึงจะไฟไหม้มือกูเลยเหรอ
มันเย็นมันไม่ร้อน เอาเอายังไงฮะยังไง ยังไงครับ
จับไม่ได้วะ
เออก็เจอจริงๆมันมันมันต้องหนีไงมัน
ไม่หนีเหรอ
ค้างค้าง
ทำไมไม่หนีอ่ะ จับตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า ไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
เริ่มไม่หาแล้ว ไม่เล่น นิ่งเลย เริ่มไม่หาแล้วว่ะ
วิ่งเลยดีกว่าวิ่งเลยดีกว่า ตัววิ่งแล้วนะตัววิ่งแล้วนะ ไม่วิ่ง
ไม่หา
เหมือนจะแปะ อยู่บ้านเคยคุยกันไหม
ไปดีกว่า
มันหนีกูเฉยเลยนะ
ท่านผู้ชมครับ ความจริงแล้วนะครับ